แซ่บบ่
ถ้าฟิลิปกินหน่วยนี้ให้หมดแล้วน่ะ
หน่วยนี้เม็ดนี้บ่แม่นหน่วย ถ้าฟิลิปกินเม็ดนั้นแม่เป็นอะไร
แม่ก็ปิดกล้อง
นั่นหรอ เอาเอเป็นยูทูบเบอร์ไม่แม่นบอก เป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอ ก็ชวนเขากินนี่มีใครอยากกินกับฟิลิปมั่งครับ ทุเรียนรสชาติเป็นยังไงสำหรับฝรั่งที่ไม่เคยกินพูดว่าไง
นี่
ไม่สำหรับพูดให้คนนอร์เวย์เขารู้ ไหน พูดให้เพื่อนฟิลิปที่นอร์เวย์ที่คนเขาไม่เคยกินทุเรียนบอกดิ รสชาติมันเหมือนอะไร เหมือนชีสไหม
ไม่
ไม่เหมือนเหรอ รสชาติเหมือนอะไร
เพื่อนไม่รู้ให้พูดอะไรมันแบบรสชาติธรรมดา
เอาพูดภาษานอสิลืมแล้วเหรอภาษานอเหรอ
แม่เพื่อนพูด
โอเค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  ก็อยากให้พูดภาษานอกับเพื่อนที่นอร์เวย์ไงไม่จะส่งให้เพื่อนที่นอร์เวย์ดูนะเนี่ย ไม่เอาเหรอ
สุแค่ที่ไทยแลนด์
หืม
สุแค่ที่ไทยแลนด์
เอาเหรอแล้วไม่พูดนอร์เวย์เหรอพูดอังกฤษได้ไหม Are you test ไม่ได้เอา พูดภาษาพูไทยได้ไหม
อันนี้อร่อยวะ
พูดภาษาพูไทยได้ไหม
อ่า
พูดภาษาพูไทยเอาให้เช็คดู เอางั้นพูดภาษาพูไทยได้ไหมอ่ะ
ไม่ภาษาไทย
ภาษาอะไรได้อย่างเดียวพูไทยก็ไม่ได้ละ แซบแซบหลายครับ แซบหลายด้วยวะนี่แม่ เละละเละละ